สองบาทสวยแบบนี้ก็วางแจบสิบครับคุณดูมาเออสิบหมุนไปดิ มาดีครับยังไง ยังไงคนสองโอ้โหสุดยอดนะครับผมเออแบบนี้แหละวางแจบสิบเอออย่างนี้แหละหนึ่งพันสองร้อยคาร์บอยของเรานะครับผมแจกจริงพี่นะแตกหนาด้วยพี่ต้องดูเวลาดีๆก่อนนะครับ
You a fool's gold. Yes, I did.
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้บ้านครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมคุณคาวบอยนะครับผม มา วินบูดี้เชอร์ดูครับผมมาจัดไปครับผมคาวบอยเราจะปานไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมนะสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้บ้านครับผมมาดีเออ มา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  เอา bet สิบบาทนะ bet สิบบาทพอพี่ไม่ต้อง bet เยอะๆนะพี่นะ bet ตามตามพอพี่นะมา bet สิบหลายเนาะสี่โมงปลายพี่มาเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชม มาดิ เยโดสองบาทได้เฉยมาจะได้ต่อไหมจ๊ะ เอออย่างนี้แหละห้าสิบบาทมาได้เฉยพี่ได้เฉยมาดีครับห้าสิบสองบาทสวยแบบนี้ก็วางแจบสิบครับคุณดูมาเออสิบหมุนไปดิ มาดีครับยังไง ยังไงคนสองโอ้โหสุดยอดนะครับผมเออแบบนี้แหละวางแจบสิบเอออย่างนี้แหละหนึ่งพันสองร้อยคาร์บอยของเรานะครับผมแจกจริงพี่นะแตกหนาด้วยพี่ต้องดูเวลาดีๆก่อนนะครับผมนะแจกจริงพี่ของค่ายพีจีนี่แจกจริงนะพี่นะแตกหนาด้วยพี่เวลาเนี่ยเวตรงครับผมไม่มีคำตามไม่ต้องทำตรงครับผมรับทุกธนาคารนะครับผมบอกไว้หน่อย บอกไว้ก่อนพี่อีกอย่างหนึ่งพี่หนึ่งบาทสองบาทฝากได้นะพี่นะฝากทอนได้นะพี่นะฝากทออโต้นะพี่นะโอเคมาดีเอออย่างนี้แหละมาวางแจ๊บสิบครับคนดูมา มาเราไปลุยกันต่อนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะพี่เจ็บคอพี่นะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อเล่นอยู่ใต้ของมันนะครับผม โอเค เก้าสิบบาทนี้โอ้โหกุญแจหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่บาทดูกันเอานะครับผมแจกจริงพี่นะแค่ซิมอนไอพี่แค่ซิมอนไอพี่คาร์บอยของเรานะครับผมคาร์บอยของเรา เออหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดบาทมาคาร์บอยของเราสุดยอดนะครับผมมาดีสเกตเดอร์สเกตตี้เราไหมจ๊ะ โอ้โหสิบห้ามาดี ได้เฉยได้เฉยสามร้อยยี่สิบห้าบาทมาคนสี่เก้าร้อย มาจะไม่ไหมมาเฉยพี่มาเฉยมา สุดยอดนะครับผมคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆมาปานสดๆพี่มา จะได้ไหมจ๊ะจะได้ไหมครับได้ไม่ได้ดูกันเอานะครับผมคุณผู้ชมมาดีครับสองบาทมา เอออย่างนี้แหละวางเจี๊ยบสิบเออแบบนี้แหละมามาดีครับคนแปลกมา จะได้ต่อไหมพี่สามร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผมคุณผู้ชมมา จะได้ไหมจ๊ะได้ไม่ได้ดูกันเอาเด้อสี่บาทมาดิ มาจะได้ไหมจ๊ะ โอ้โหไม้สุดท้ายเป็นยังไงเรา ดูกันเอานะครับผมไม้สุดท้ายเป็นยังไงมา ไม้สุดท้ายผมรอแต่ไม้สุดท้ายครับผม มา จัดไปสกิเดอร์สเกตตี้ลงหมดอีกอันนึงเอ้ยสี่ร้อยแปดสิบบาทสามสิบสองบาทคนละสิบห้าโอ้โหคุณผู้ชมครับผมดูกันเอาไว้นะครับผม มาดีครับ หนึ่งพันสี่สิบห้า บาทสวยวางแจ๊บสิบครับคุณดูไม้สุดท้ายเป็นยังไงครับไม้สุดท้ายโอ้โหไม้สุดท้ายไม่ได้นะผมได้กำไรเยอะแล้วนะครับผมผมต้องรีบไปทองงแล้วนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ see you again นะครับ
You a fool's gold. Yes, I did.